สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปกันอยู่ในตอนนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำในเรื่องของซิมแบบรายปีนะครับซิมแบบรายปีก็คือจ่ายเงินครั้งเดียวเล่นได้ทั้งปีนะครับเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว ซึ่งมันเป็นซิมในระบบเติมเงินนะครับกับที่เห็นอยู่นะตอนนี้ก็คือของเครือข่าย AIS 1-2Call หรือ AIS ในระบบเติมเงินนะครับกับแพ็กเกจซิมตัวนี้ชื่อว่าซิมมารอธอนนะครับเป็นซิมเน็ตแบบรายปีนะครับจ่ายเงินครั้งเดียวเล่นได้ทั้ง 1 ปี นะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับอันเนี้ยราคาขายอยู่ที่ 1,990 บาทส่งฟรีนะครับติดต่อได้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามะนังนะครับโทร 082-649-9917 หรือ ID Line 086-966-6338 นะครับ รายละเอียดของซิมตัวนี้นะครับก็คือว่าเป็นซิมที่เขา จำกัดความเร็วอยู่ที่ 10 เมกะบิต per sec นะครับความเร็ว 10 เมกะบิต per sec และก็จำกัดปริมาณการใช้งานอยู่ที่ 100 กิกะไบต์ต่อ 1 เดือน นะครับจำนวน 12 เดือนนะครับ100 กิกะไบต์ต่อ 1 เดือน เพราะฉะนั้นคนที่จะเอามาใช้ในการปล่อย hotspot ปล่อย Wi-Fi ให้กับคนอื่นไม่แนะนำนะครับซิมตัวนี้ไม่แนะนำเพราะว่าเขาจำกัดปริมาณการใช้งานถึงแม้จะเป็นความเร็ว 10 เมกะบิต per sec ก็จริงแต่จำกัดปริมาณการใช้งาน 100 กิกะไบต์ต่อเดือนนะครับ100 กิกะไบต์ต่อเดือนเนี่ยมันเยอะไหมเยอะสำหรับคนที่เล่นคนเดียวนะครับเล่นคนเดียวไม่ปล่อย hotspot ให้เพื่อนไม่แชร์ Wi-Fi ให้กับใครเลยนะครับมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่เล่นคนเดียวนะครับ100 กิกะไบต์เนี่ยต่อเดือนเนี่ยซึ่งถ้าเราเล่นแบบเยอะๆจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 80 กิกะไบต์นะครับ80 นี่คือสูงๆแล้วล่ะที่เล่นกันนะครับ100 กิกะไบต์ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่มีข้อแม้ว่าห้ามปล่อย hotspot ให้กับคนอื่นห้ามแชร์ Wi-Fi ให้กับคนอื่นนะครับเดี๋ยวไม่งั้นเน็ตเราก็จะหมดเร็วเพราะว่ามันเป็นเน็ตจำกัดปริมาณเพียงแค่ 100 กิกะไบต์ต่อ 1 เดือนนะครับเป็นเวลา 12 เดือนนะครับก็คือเดือนละ 100 100 100 100 กิกะไบต์เนี่ยนะครับ ราคา 1,990 บาทนะครับหาซื้อได้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามะนังนะครับที่คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อขอซื้อซิมตัวนี้กันได้เลยนะครับซื้อมาปุ๊บเราก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับลงทะเบียนซิมให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมลงทะเบียนซิมที่บ้านได้เลยหรือให้ร้านเขาลงทะเบียนซิมให้ก็ได้นะครับกับซิมตัวนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆโทรฟรีในเครือข่าย